กองทัพภาคที่ 3 รับมอบถุงยังชีพจากบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ปจำกัด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ที่ห้องโถงหน้าห้องรับรอง 2 กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พลเอกทรงธรรมจันเหี่ยวที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในการรับมอบถุงยังชีพ พร้อมน้ำดื่มจำนวน 1,000 ชุด จากบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ปจำกัด โดยมีคุณสำริดอนุพักษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายการพัฒนาชุมชน ความเสมอภาคและกิจการเพื่อสังคมกลุ่มเซ็นทรัลและผู้แทนคณะและผู้แทนบริษัท เป็นผู้ส่งมอบในการสนับสนุนครั้งนี้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ 17 จังหวัดของภาคเหนือ โดยเฉพาะสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัด รวมถึงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยความมั่นคง ซึ่งกองทัพภาคที่ 3 ก็ได้เตรียมในการประสานกับหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดต่างๆ เพื่อนำสิ่งของไปบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนค่ะ
ทั้งนี้ค่ะกองทัพภาคที่ 3 ค่ะจะดำเนินการจัดสรรและลำเลียงถุงยังชีพไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เพื่อให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและเป็นธรรม อันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกองทัพบกที่มุ่งมั่นในการเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกยาม พร้อมทั้งส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็งและ